ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะสำหรับวิธีการเสิร์ฟอาหารเช้าให้เด็กที่ไม่ชอบทานมื้อเช้า
Active Kid Channel สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อ พี่ยาหยีแล้วก็น้องไอในช่อง Active Kid Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงนี้เปิดเทอมกันหรือยังคะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เออเปิดเทอมแล้ว ก็
เปิดแล้วสี่วัน
ช่วงนี้ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน ไหน ใครไม่ได้ทานอาหารเช้ามากตอนเช้ามีไหม
ดีย่าหยีไปกินที่โรงเรียน
น้องหยิบไปกินที่โรงเรียน น้องไอ
แม่ไปกินที่โรงเรียนตั้ง กลางวันอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ ก็น้องไอก็ทานก็กินไปจากบ้านแล้วไง ใช่ไหม อ่า
แต่อยากกินอีก วันนี้ไม่ได้กินอาหารเช้า
<laughs> วันนี้นะคะก็เด็กบางคนเนี่ยไม่ยอมทานอาหารเช้า แม่อ้อก็เลย
และถ้าไม่ทานอาหารเช้าจะทำจะทำให้เรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ปวดท้องด้วย
ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าน้ำย่อยจะลงมาแล้วก็กัดกินกระเพาะก็ปวดท้องเลย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรมาทั้งคืนแล้วไง เราไปนอน
มันก็ไม่ย่อย
แล้วกว่ากว่าเราจะได้กินอาหารกลางวันที่โรงเรียนก็ต้องกี่โมงละ สิบเอ็ดโมง อืม ดังนั้นตั้งแต่
หิวกันพอดี
สองทุ่มถึงสิบเอ็ดโมงไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องทานอาหารเช้า อ่า ไหนดูซิวันนี้อาหารเช้าของเด็กๆมีอะไรบ้างเนี่ย
คอร์นเฟลกแล้วก็ผลไม้
มีคอร์นเฟลก มีผลไม้ แล้วก็มีนม อ้าว
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
<laughs> ก็วันนี้นะคะก็จะเป็น
ชิมอีกแล้วเหรอ
ไอเดียที่ทำให้เด็กที่ไม่ชอบทานอาหารเช้าเนี่ย
ทำให้อยากกินมาก
อยากกินอาหารเช้า
ดีก็อยากกินนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
ทำไมคะ โดยที่เราให้ใครมาเสิร์ฟ นี่เราให้พวกพี่ๆรถตักทั้งหลายมาช่วยกันเสิร์ฟอาหารเช้าให้เด็กๆค่ะ
รถบรรทุก
ก็ของเล่นที่จะเอามาทำแบบนี้นะคะ ต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อน ทางที่ดีก็คืออย่าเอาไปเล่นปนกับพวกทรายนะคะ เพราะว่าในทรายมีอะไร มีพยาธิ บางอย่างเรามองไม่เห็น บางอย่างเรามองไม่เห็น อืม มองด้วยตาไม่เห็นนะคะ ดังนั้นของเล่น
มี
ของเล่นที่จะมาเล่นอันเนี้ย คือทางที่ดี
เชื้อโรค
แยกให้ชัดเจนว่าอันนี้เอาไว้เล่นในบ้าน อันนั้นเอาไว้เล่น
ในทรายมีเชื้อโรคอยู่
เล่นข้างนอก ใช่ ในทรายมีเชื้อโรคครับ อ่า เดี๋ยวขอเซตแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อ่า วันนี้ใครจะกินก่อน
ดี
อ่า พี่ <laughs> อ่า
ผมต้องกินก่อนว่าผมเป็นน้อง
อ่ะ อ่ะ งั้นพี่หยีจะเสียสละไหม เสียสละให้น้องก่อนใช่ไหม
หยีจะเสิร์ฟนม
ระหว่างคอนเฟก คอนเฟกกับโกโก้ครันช์น้องจะทานอะไรครับ
เออคอนเฟก
อันไหน อันนี้ อัน อันนี้คือคอนเฟกธรรมดา นี่โกโก้ครันช์
ไม่ขอโกโก้ครั้นละกันพี่ก็
โกโก้ครันช์นะคะ
พี่จะกินสองอันเลย
อ่า นี่คุณรถตักมาแล้ว
สองอันไม่เห็นอร่อย เอาไม่เอาอันนี้
ปนกันได้ไหมนิดเดียว
บนคันนี้เดียวได้เหมือนกัน
อ่า อ่า โอเค มา เอามือออกไป เดี๋ยวฉันตักให้ เธอนั่งรอกินอย่างเดียวเลย
นั่งรอกินอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ยาหยีจะเทนมให้นะ
อ่า เดี๋ยววันนี้ฉันจะบริการเธอเอง
ไปเลย
อ่า อาจารย์วางดีๆ ไปแล้ว
กาฉุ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 ก
อย่าทำครับ
อ่า
แผ่นดินไหวเลย
เดี๋ยวกันนะใจเย็นๆนะ มาแล้ว
อู้
อ่า
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
เอาจานไปหน่อย อืม
พอแล้ว
พอแล้วนะเธออยากได้ผลไม้อะไร
เอาเป็น
กล้วยหรือแอปเปิ้ลหรือเอาสาลี่
ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่ากินแบบธรรมดา
เอาเหรอ
อ่ะกินแบบธรรมดาอย่างนั้น
งั้นเดี๋ยวพี่ทำนมให้
อ่ะเดี๋ยวให้เอาพี่เอานมไปเสิร์ฟนะคะ
เราจะเสิร์ฟนมแบบไม่เหมือนใคร
อ่าเอาแล้วกัน
รถไฟมาแล้วปูนปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชัก
อ่า
เอาจานออกก่อน
ปูนปูน
ไม่เอาคิดถึงอะไรรู้ไหมเนี้ย
ชึกชักชึก
แคโรไลน์ไงที่มันมีรถไฟขนน้ำเกรวี่ อันนี้น้องหยีมีรถบรรทุกขนนมมา
น้อง
อ่าดูสิ
รถ รถไฟจิ
แล้วก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้
รถ น้ำจีมี่มาแล้วปูนปูนปูน
อ้าว ใจเย็นๆค่อยๆเท เจาะแล้วค่ะ
ตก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 
อ่า นั่นแหละยกกระบะขึ้นเลยจะได้เทเร็วขึ้น
ยกกระบะ
โอ้โห
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้โห
อยากกินมากพอแล้ว
อ่าพอแล้วเอายกขวดนมขึ้นนมจะได้ไม่หกค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้นะ อย่างนี้เดี๋ยวไปเทให้พี่หยีเขาผสมน้ำลายเอาสิ
ไว้ตรงนี้ก่อนตาเปี้ยอีแล้ว
อ่า อ่าพี่หยีทานอะไรคะ
เอาโกโก้ครั้นแล้วก็อันนี้ด้วยเลย
ผสมกันเลยนะโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้คนนี้ช่วย
ช่วยกัน
อ่าช่วยกัน
อ้าว ช่วยไงช้อน
อ่า นี่ครับ
เลย อยากกิน
ของพี่ยาหยี ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อ้าวอ่าเสิร์ฟตัวเองสิ
ปูนปูน
อืมเทเลย นั่นแหละพอไหมเอาอีกหน่อยนึงไหมคะ
เอาโกโก้ครั้น
เอาโกโก้ครั้นเพิ่มนะคะ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โกโก้ครั้นจะหมดแล้วครับอ่ะพี่ไอครับช่วยแม่หน่อยครับ อ่า อ่าโอเค
นิดเดียวนะเพื่อนเรียกกินโกโก้ครั้นอีก
โอ้เดี๋ยวจะกินกันอีกเหรอ
เสียงน้ำพริกมาแล้วปูนปู
อ่า
น
อ้าวนี่อึช
รถไฟขนน้ำเกรวี่
เหาะเลย อ่า
นม
นมตามมาเลย
ตุกตุกตุกพี่ยีไม่ต้องทำนะเทนมให้
ไม่
โอ้ยอยากช่วยอ่ะ
อ่ะให้เราคราวนี้เราให้น้องเทมั้งค่ะคราวที่แล้วพี่หยีเทแล้วนะอ่าน้องไอครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะ จับนอนก่อนสิครับจับขวดนมนอนก่อน
ตุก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 
เออนั่นแหละ
เอ้ยพอแล้ว ตุกตุกตุก
อ่าออกมา พี่หยีทานกล้วยหรือทานแอปเปิลดีคะ
เอาแอปเปิ้ลกับสาลี่
เอาแอปเปิลกับสาลี่นะ
ผมขอสา
เดี๋ยวให้พี่รถตัก
ผมขอแอปเปิ้ลอันเดียวค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่ให้พี่รถตักช่วย อ้าวตักแอปเปิ้ลเลย
เอาแก้วมาใส่นมก็ได้
ตักแอปเปิ้ลไปเลยได้ไหมเนี่ย สงสัยจะตักไม่ยากจังเลย อ้าวพี่รถขนปูนมาใกล้ๆหน่อย
น่ารถบินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
รถบินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวคุณรถตักตักแอปเปิ้ลแล้วนะครับ ตักให้ คุณรถขนปูน อาสาลี่ด้วยให้พี่ยาหยี อ่า
โอ
อ้าวนี่กำลังจะไปส่งให้พี่ยาหยีแล้วครับ
้
อือชุดชุดชุด้
โอ
อ่าของน้องไอเอาแอปเปิ้ลใช่ไหมครับ
อันเดียวครับ
อันเดียวนะครับ
ทานได้นะคะโอ้โหน้องไอจะหมดแล้ว
โอ้โห จะไปทันเสิร์ฟไหมเนี่ย นะกว่าจะไปถึง สงสัย พี่ไอกินหมดละ อืม อ้าวอันนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเทให้ถึงที่เลยครับ โอ้
ไปเลย
อ่า เดี๋ยวเราตักอันนี้เพิ่มให้พี่ไอด้วยครับ อ่า นี่นะครับ เสิร์ฟใส่ชามคอร์นเฟลกพี่ไอเลยครับ
โกโก้คันเพิ่มด้วย
เอาโกโก้ครั้นเพิ่มด้วยเหรอครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวตากล้อง รู้สึกมึนงงนิดนิดหน่อย อ่า
อร่อย
เดี๋ยวมาอวดก่อน นี่ได้โกโก้ครั้นมาแล้วนะ
เอามาอวดก่อน
เอามาอวดก่อน แล้วก็วิ่งไปตุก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 
สนุกอร่อยมีประโยชน์
<laughs> ไหนขอดูหน้าคนสนุกอร่อยมีประโยชน์หน่อยสิ อร่อยไหม อ่า อิ่มกันหรือยังคะเนี่ย
ยัง
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ดูความร่อยหรอของอาหารเช้าของเรา
ต้องกินเยอะๆเพราะว่าจะได้มีแรงไปปั่นจักรยาน
ไม่ใช่แล้วจะไปเรียนหนังสือ ดู
เรียนเสร็จแล้ว
นม นมหมดแล้ว อ่า
ไอ้กล่องนึงมี
อ่า
นี่กินเลย
เอา พี่หยีไม่ทันใจยกกระดกเลย อืม เดี๋ยวลาเพื่อนๆก่อนไหมเดี๋ยวค่อยกินต่อ
ครับ
ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะสำหรับวิธีการเสิร์ฟอาหารเช้าให้เด็กที่ไม่ชอบทานมื้อเช้า สนุกไหมแบบนี้เสิร์ฟแบบนี้สนุกไหม ฮะ
เราจะไม่มีแรงออกขาด้วยเนี่ย
<laughs> ไม่มีแรงออกขาเลยเหรอ
ไม่มีแรงเดินก้าวเลย
<laughs> อิ่มมากจะไม่มีแรงจะเดินแล้ว
เออเดินไม่ไหว
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ
เอา
มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
บุ้ม
ก็ก่อนไปโรงเรียนก็ควรจะทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยนะคะ หรือไม่ไม่มีเวลาทานก็ไปทานที่โรงเรียนก็ได้เหมือนพี่ยาหยี อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินใหม่ไหม ลาเพื่อนๆก่อนเร็ว
เดี๋ยวกินทั้งหมดก่อน
อ่ะให้กินให้หมดก่อน ก็ตอนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถกด subscribe ได้นะคะที่โลโก้ของเราที่มุมด้านล่างเลยตรงโลโก้ Active Kid กดเข้าไปเป็นการ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ยาหยีกับน้องอัยและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ตรงนี้ด้วย
ตรงมุมตรงนี้นี่ตรงมุมตรงนี้ตรงมุมตรงนี้นี่นี่โอ๊ย
ตรงนี้ด้วย งั้นเราคลิปใหม่ๆแล้วตรงนี้เอ้ยคลิปเก่าๆแล้วตรงนี้เลย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ แล้ว
แล้วเจอ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
กันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
กินแล้วนะ
โอ้ยอิ่มจังเลย